นี่ก็คือสำรับติ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสำรับติงอยู่กับพวกเราในรายการมื้อนี้
สำรับติ่ง มื้อนี้
React
React
วันนี้จะแบบ หายไป
Energy หายไปไหน
หายไปไหน
อ่ะนั่น ไม่ใช
เป็นตัวแท่นเป็นตัวแทนนะ
มันตัวแทนนะจ๊ะ
อ่ะ ใช่เพราะว่าเจ้าตัวแบบว่าไปธุระที่บ้านแต่วันนี้
มีภารกิจ วันนี้มา
React
Official MV เป็นการ comeback
ใช่
ของนักร้องหนุ่มท่านหนึ่งนี่
ใช่ที่มาจีบลูกเราอยู่ทุกวี่ทุกวัน
อุ๊ย ชื่ออะไรแดงๆว่อนๆเลเลโกโก้
ไดมอนด์เล็ก
ไม่ใช่ไดมอนด์นั่นเองชื่อเพลงใหม่ของเขานะคือ
ไดมอนด์
เล่นของ
เล่นของ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแซ่บมันจะเดือดไหม
แอบเห็ นโปสเตอร์นิดนึงแบบว่ามีแบบเหมือนแบบเขียนอะไรเต็มหน้าแบบ feel แบบ
อุ๊ย feel ไสยศาสตร์หรือเปล่า
ขุนแผน
เอ้ยน่ากลัวมาก
แต่ว่าอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองไปดูกัน
อ่ะ ไปดูจ้า อุ้ย อุ้ยดนตรีไทย
ดนตรีไทย เลิศ
ชอบเธออยู่นะแต่ไม่ได้ขนาดนั้นก็แค่ลองทักไม่ได้อยากพัฒนาสักหน่อยก็แค่คนคุยมั้งเดียวเราก็จบกัน ไม่วันนี้มันยังไม่จบเลยเล่นไปอย่างงั้นไม่ได้คิด
อุ้ย
โอ
ไรแต่มันจะไม่คิดว่าจะ
้
อุ้ยดนตรีดี
มีใจ ก็
โอ้
มาก
ส่อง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 
จริง
ไม่วันนี้ใจสั่นสั่นสั่นทำให้ฉันเห็นเธอทั้งที่เธอไม่อยู่
อุ้ย
มันไม่ค่อยจะเป็นตัวเองมันเป็นอะไรไม่รู้
อุ้ยรำไทยแน่เลยอ่ะ
มีภาพเธอเข้ามา
โอ้
วันถึงคืนอย่างนี้
น้องผู้หญิงหรือเปล่าที่เล่นอ่ะ
กับฉันนี้ ใช้วิธีประหลาดหรือว่าไส
เ
ว้า
ฮ้ย
ย
คิดถึงแต่หน้าเธอทุกเวลา
นี
ยิ่งกับว่าโดนเธอเล่นของใส่มา
่
อ๋อ
ฉันเหมือนจะบ้า ไม่น่าไปซา ยังกับว่าโดนเธอเล่นของใส่
น่ากลัวเหมือนกันเลยเนี่ย อุ้ย
โอมจงฟังคาถามหาเสน่ห์วิเศษทันใจใครฟังก็รักใครฟังก็หลงคาถาอาคมกัดคนทันใดไม่เมาไม่สนไม่ลุกไม่ลงไม่ไปวกวนคนอื่นคนใดให้มีแค่ฉัน
อุ้ย ชอบอุ้ยใส่อันนั้นด้วยอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
สังวานเหรอ
คนเดียวเท่านั้นเธอจะ
สังวาน
อุ้ยที่หูนี่
ไม่แบ่งปันใจให้ใครเด็ดขาดเลย ใจมหามายาวิญญาณที่พัฒนาในมนต์ไม่สามหา
อุ้ย
เท่
คาถานี้
ว่ะ
น้องคนเดียวเนี่ย
Pray again and again เล่นจนเลือด like I said you wanna love me ฉันจะไม่ทิ้ง you are my queen I be your king so baby stop me ฉันไม่คิดจะเล่นแต่เราก็มาได้เซ่
สะใจ
มันแซ่บว่ะ
เอ้ยอันไงโอ้ยตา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 ย
มีภาพเธอเข้ามาวันถึงคืนอย่างนี้
เออเออ
คอสตูมเขามีแบบแซมแซมความเป็นไทยอุ้ยส
เออ
ใช้วิธีประหลาดหรือว่าไสยศาสตร์คิดถึงแต่หน้าเธอทุกเวลา
เลิศอ่ะ อุ๊ย แอปเปิลอาบยาพิษเหรอ ใช่ปะฉันไม่หลงกลหรอกนะเงี้ย
ยิ่งกับว่าโดนเธอเล่นของใส่มา
เพราะฉันก็เล่นเหมือนกัน
เออ
ฉันเหมือนจะบ้า
ใช้วิธีประหลาดแบบไสยศาสตร์
ไม่น่าไปซายังกับว่าโดนเธอเล่นของใส่ เอาจริงไม่ต้องทำอะไรก็ได้เลยฉันเป็นของเธอ
โอ้โห เลิศว่ะ
เขาดูแบบ
ตั้งแต่แรกแล้วเอาจริงแค่
ศีลเสมอเหมือนกันนะ
เออ
เธอยิ้มมาก็เพ้อไปนะ
เอ้ยมีตัวกัด
อุ้ยโดนกัด
นอนยังไงก็ไม่หลับ
โอ้เป็นแวมไพร์เลยทีนี้
มีภาพเธอเข้ามา
อ๋อช่วงฮาโลว
เอี
น
ทั้งคืนอย่างนี้เธอทำไมกับฉันนี้
อ อือหือเลิศว่ะ
ใช้วิธีประหลาดหรือว่าไสยศาสตร์โอมจงรักเดย์โอมจงโอมจงรักเดย์โอม่จงรักเดย์โอมจงโอมจงรักเดย์
นี
เอ้ย
โอมจงรักเดย์โอมจงโอมจงรักเดย์
มันสะใจว่ะ
เนาะ
เอ้ยโอ้โห
โอมจงรักเดย์โอมจงโอมจงรักเดย์นา
พระคุณ เออ
คิดถึงแต่หน้า เธอทุกเวลา ยิ่งกับว่าโดนเธอเล่นของใส่มา ฉันเหมือนจะบ้า
โห
ไม่น่าไปซายังกับว่าโดนเธอเล่นของใส่
สะใจว่ะเอ้ย เติร์ด
นี่
D H
โอ้ หายไปแล้วเหรอ
ปิดท้ายด้วยเสียงชิ่ง
ชิง
น่ากลัว
จริง จริงน่ากลัว
ที่เสียงชิ่งมาแล้วแบบว่ามันมาเงียบๆอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบเป็นตัวเปิดเพราะอีกไม่นานระนาดเอกจะบรรเลง้
เออ โอ ต้องวิ่งแล้ว
แล้วจะมีตัว secret ออกมา
secret ไหนอ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้แบบเท่มากดนตรีไทยมาผสม่ผสานแล้วแบบมีความเป็นไทยแทรกอยู่ในนั้นอยู่ตลอดเลยแบบ costume อะไรเอ่ย
โคตรเท ใช่ costume ดนตรีเนื้อเพลงเออท่าเต้น
ท่าเต้น เฮ้ยเลิศว่ะไดมอนด์อันนี้แบบ เท่มากอ่ะ
แล้วคอนเซปต์เพลงมันแน่นมากเลยหมายถึงว่าแบบมัน่โชะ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 ไปตลอดเพลงเลยอะมีท่อนแรปมีทั้งร้องมี
ใช เออ
ท่อนแบบ vocal เสียงหลบอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ แล้วก็มีแบบว่าแบบ feel แบบ มันเหมือนโซโล่อยู่เหมือนกันนะอีท่อน
เออใช่
ก่อนโอมอ่ะ
เขาเป็น lyric ปะ
โปรดิวอ๋อเป็นอ๋อ
lyric กับเมโลดี
เพราะว่าส้ไตล์อ่ะมันมีความแบบเขาอยู่นะ
ไม่แน่ใจว่าทุกทีอะไดมอนด์จะออกเพลงที่มันดูเข้มข้นแบบนี้ไหม
อืม
เออแต่เพลงนี้ดูเนื้อหาเข้มข้น
ใช่เนื้อหาเข้มข้น คือเอาจริงๆพี่รู้สึกว่าเพลงก่อนๆหน้านี้จะมีความแบบ
ขี้เล่นไหมเออแพรวพราวเออโตแล้วไง
เจ้าชู้ แพรวพราวเพลงเนี้ยเพลงนี้ก็ยังมีอยู่แต่รู้สึกแบบว่าเหมือนเป็นฝ่ายโดนกระทำบ้างละอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนแบบรู้ตัวว่าโอ๊ยฉันโดนเล่นของแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
เออ แต่ไม่ยอมรับเพราะปกติเป็นคนแพรวพราวไงก็แบบโอ๊ยที่เป็นแบบเนี้ยไม่ใช่
เก๊คูเก๊คู
เพราะว่าแบบฉันชอบเธอแต่เธอเล่นของใส่ฉันแน่เลย
เออเล่นของหรือเปล่าแบบนึกถึงแต่หน้าแกอย่างงี้
เออ ไม่ได้เพราะว่าแกน่ารักเป้าอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาบอกว่าดูสินเสมอกันคือผู้หญิงก็แบบ
ใช่
ไม่รู้เล่นของใส่ไหมแต่ว่าฉันไม่ยอม
อืมแบบว่า
ฉันไม่ยอมรับหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบอะดีชอบชอบเลยปะล่ะชอบฉันสิ
เออแต่แซ่บ
เออแต่ว่า <laughs> กิมมิกที่แหวนเรืองแสงอ่ะ
เออ
แล้วตัดไปอ่ะเหมือนแปลงร่างเลย เหมือนเรนเจอร์
เราเป็นความเป็นไทยไงเราจะแปลงร่างเป็นแบบกุมารทองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แหวนเรืองแสงปุ๊บแล้วจากแบบว่าเด็กที่ดู
เออ
nerd nerd อะ
เออ
แบบว่าแบบขี้กลัวแบบอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นพ่อหนุ่มแผลวๆเหมือนแปลงร่างเลยอะ
เออ กลายเป็นฮอต
<laughs> ชอบอะ
เหมือนลูกแปลงร่างให้ดูเงี้ยโอ้เป็นงั้นไปคอนเซ็ปต์แบบ
ใช่เหมือนแปลงร่างให้ดู
ตรงกับฮาโลวีนมีความเป็นจริงๆแล้วดูเป็นผีเหมือนกันนะ
อืม ใช
มีแบ่บที่เป็นโลงๆด้วยอ่ะ
ใช่เป็นแวมไพร์
อ๋อหรือว่าจริงๆเราไม่ได้เล่นของใส่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาตุยแล้วหรือเปล่า คือลงลิฟต์มาไม่มีอยู่แล้วนะ
รู้สึก เหมือนเป็นผีทั้งคู่เหรอ
อ๋อเหรอไม่รู้ มีเฉลยป่ะหรือว่าเขาให้ลิฟต์มันเป็น
ไม่รู้
feel นี้วะทุกคนแบบว่าลงนรกอะ รุกอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าเขาว่าขึ้นไปชั้น15ไม่รู้ว่าเลข15มันมี
เกี่ยวกับอะไรไหมเออ
ความหมายอะไร มันตกมาที่ชั้น7ก่อน
อ่า
แล้วเป็นสวรรค์ชั้น7 เออเออ
ชั้นเจ็ดคือสวรรค์ เออแล้วมันก็ตกลงไปอีก
ใช่ดิ่งลึกลงไปเป็น DH Diamond Diamond
ไดมอนด์โฮม
Home
บ้านของไดมอนด์ ไดมอนด์ร้องไห้ปะ
Diamond Heart
ไดมอนด์อ๋อฮะ โอเค อะไรวะพูดไปเรื่อย
ไปเรื่อยอ่ะเออเพลงนี้ดีเพลงนี้ดีชอบชอบ
จริง
จะมีโอกาสเห็น
stage ไหมอย่างเงี้ยเหรออ๋อหมายถึงว่า performance
performance กับน้องคนนั้นอีกปะ
ไม่แต่ว่าจริงๆท่าเต้นอ่ะมันไม่ได้เป็นท่าเต้นคู่ไง
มันก็เกิดขึ้นได้ปะ
แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเป็นน้องคนนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าเอ้ย โดนทำของเปล่านะเพราะว่าดูข้างรักไม่หยุด
แต่อันนั้นเชื่อได้เลย
อันนั้นเชื่อได้เลยจริงๆไม่ได้โดนทำของแต่ว่าข้างรักจริง
เดินความน่ารัก ใครเขาเป็นสาววายกันคะ
ก็ไม่อะไรมาก เลขบัญชี
แต่ว่า แต่อยากเห็นนะ เราเชิญอีกรอบนึง ตอนที่ดีธาดาดีมากเลย
รบกวน <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะคะเพลงเล่นของ
ใช่
Red Curse ของ Diamond เออ
ของ Diamond สามารถดูได้ที่
ช่อง One Music นะจ๊ะเออ
ช่อง One Music นะคะ ไปฟังไปดูไปปั่นวิวปั่นอันนี้กันเยอะ
ไปแกะรหัสกันว่าแต่ละชั้นมันหมายความว่าอะไร
ๆใช่ ไปช่วยกันฟัง เพราะว่าเอาจริงๆแบบว่าเพลงดนตรีแบบดีมากแบบมันแปลกใหม่
แกะท่าเต้นด้วยเออ ใช่ดนตรีไทย
เปิดมามีดนตรีไทยมาผสมนี่คือแบบว้าวเพราะว่าฉันชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
จริง ใช่
มันจะรู้สึกแบบ
มันดูเป็น feel แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นอาหารอันนี้มันคือฟิวชั่นอะ
ใช่ใช่มันเป็นการฟิวชั่นที่แบบนัว
เออมันนัว
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
โอเคสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไปกันนะบ๊ายบาย
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง